ดีดี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดปราจีนบุรี ชาวบ้านที่นี่นะคะเขานำภูมิปัญญาการถนอมอาหารมาใช้ค่ะ ด้วยการนำหน่อไม้ที่หาได้ในชุมชนเยอะๆนี่นะคะนำมาแปรรูปต่อยอดให้เป็นหน่อไม้ซิ่ง ส่วนหนึ่งนะคะเก็บไว้รับประทานในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็เอาไว้ขายสร้างรายได้อีกส่วนหนึ่งด้วยค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมขาพามาที่บ้านบุนอกนะคะพิกัดหมู่ที่ 4 ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้นะคะ พามาชมการทำหน่อไม้ถุง หรือหน่อไม้ซิ่งก็ได้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เป็นวิธีการถนอมอาหารรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่สามารถเก็บไว้นานเป็นปีเลยทีเดียว เราไปเจอนางสุนาศรีสุขนะคะเป็นชาวบ้านบ้านบุนอกวัย 46 ปีท่านนี้เล่าให้ฟังนะคะว่า
หน่อไม้ก็หลาย กินบ่ทันก็เลย ว่าสิเฮ็ดหน่อไม้ซิ่ง
ใช้เนื้อที่กว่า 1 ไร่ทำสวนเกษตรปลูกพืชผสมผสาน
ไว้กินหน้าแล้ง ยามมันบ่มี
แบ่งปลูกไม้ไผ่เลี้ยง 2งานนะคะ
พอได้หารายได้เสริม
30 กว่ากอด้วยกันแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวไว้อีกหลายชนิดเลย
ให้ลูกไปโรงเรียนหลานไปโรงเรียนนำ แหน่จักนิดจักหน่อย
ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ หน่อไม้ก็จะออกมากหน่อยนะคะทำให้รับประทานไม่ทัน
หน่อไม้ก็ออกหลายหน่อไม้ไผ่เลี้ยง ปลูกไว้ 30 กว่าต้น
ก็เลยคิดวิธีถนอมอาหารค่ะ
ก็พอได้กินอยู่
นำหน่อไม้มาแปรรูปเป็นหน่อไม้ถุงหรือว่าหน่อไม้ซิ่งนี่แหละค่ะ
เฮ็ดหน่อไม้ซิ่งไว้กินโดนโดนนำแหน่
ไว้รับประทานตอนหน้าแล้ง แล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะ ก็แบ่งเอาไว้ขายตามหมู่บ้าน แล้วก็ตามตลาดนัดสร้างรายได้นี่แหละค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำหน่อไม้ซิ่งนะคะ เขาบอกว่าไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดค่ะ โดยจะเลือกหน่อไม้ความยาวกำลังพอดี เอามาปอกแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ จากนั้นก็เอามาบรรจุใส่ถุงค่ะ ถุงละ 5 ถึง 6 หน่อ นี่กำลังบรรจุใส่ถุงไว้แบบนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่ง นะ เอาไปนึ่งประมาณ 20 นาที ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ โดยสามารถเก็บไว้นานเป็นปีเลยนะคะ ราคาคุณผู้ชมมาดูกันสักหน่อย ราคาขายหน่อไม้ซิ่งเขาขายเป็นถุงถุงละ 25 บาทนี่ตอนนี้กำลังเอาไปนึ่งแล้วนะคะ ถุงหนึ่ง25 บาท หรือเป็นคู่ 2 ถุงเขาขาย 50 บาทค่ะ ส่วนหน่อไม้ดองอันนี้ก็มีหน่อไม้ดองเหมือนกันนะคะเขาก็จะหั่นบรรจุขวดขายในราคาขวดละ 20 บาทนี่ค่ะ ขวดฝาสีเขียวๆแบบนี้ฟ้าๆแบบนี้นะคะ ขวดละ 20 บาท แม้จะอยู่ในช่วงโควิดระบาดนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขายดิบขายดีค่ะทำรายได้เดือนละ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะคะ ก็เป็นรายได้ที่พออยู่ได้แล้วค่ะ แต่เขาก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะ ว่าทำแบบนี้มันก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเนี่ยคะก็จะมีเฉพาะหน้าฝนช่วง 2 เดือนถึง 3 เดือนเท่านั้น ส่วนใครที่สนใจนะคะ ต้องการจะมาศึกษาวิธีการทำหน่อไม้ซิ่ง หรือว่าหน่อไม้ถุงนะคะ หรือสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อไปได้เลยที่คุณสุนานนะคะ ตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นได้บนหน้าจอแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ วิธีการถนอมอาหารรูปแบบหนึ่งนะแปรรูปเป็นหน่อไม้ซิ่งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ